สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่เอ่อค่อนข้างสะเทือนใจนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มา มีคำถามหนึ่งที่ถามตรงๆเลยว่า พ่อกับแม่ไม่มีเงิน แล้วมีหนูทำไม ฟังดูอาจจะแรงนะคะ แต่อืมมันก็สะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ของเอ่อลูกบางคนที่อาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ยังไม่พร้อมทางการเงินเท่าไหร่ การเจาะลึกของเราวันนี้เลยอยากจะพาไปดูมุมมองต่างๆ ความรู้สึกแล้วก็ข้อคิดที่อยู่ในเอกสารชุดนี้นะคะ เกี่ยวกับความซับซ้อนของการมีลูกโดยที่อาจจะยังไม่ได้วางแผนความพร้อมกันก่อน
ครับ คือภารกิจของเราในการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจเอ่อความคิดเบื้องหลังการตัดสินใจมีลูกนะครับ รวมทั้งความท้าทายต่างๆ ที่ตามมา ทั้งกับตัวพ่อแม่เองแล้วก็ตัวลูกด้วย แล้วก็เรื่องสำคัญคือความรับผิดชอบที่มันยิ่งใหญ่มากในการสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้เอ่อเราจะอ้างอิงจากเนื้อหาในเอกสารที่เราได้รับมาเท่านั้นเลยนะครับ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่จากฝั่งของหนูหรือว่าคนที่เป็นลูก ในเอกสารนี่สะท้อนความรู้สึกที่แบบค่อนข้างซับซ้อนนะคะ มีทั้งความสงสัยว่า อืมทำไมพ่อแม่ไม่วางแผนกันก่อนนะ ทั้งที่รู้ว่าการมีลูกนี่มันเอ่อเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นภาระผูกพันไปเกือบทั้งชีวิต
ครับ มันมีความรู้สึกที่เอ่อปนๆกันไปนะครับ คือบางทีก็สงสารพ่อแม่นะ ที่เห็นท่านลำบากต้องสู้ชีวิต แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันก็อดน้อยใจในโชคชะตาตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ข้อมูลอย่างชี้ด้วยว่าบางทีก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระมากกว่าจะเป็นของขวัญนะครับ แล้วก็ต้องแบบต้องเข้าใจเรื่องเงินเร็วกว่าเพื่อน ต้องเก็บความอยากได้ไว้ในใจบางทีจะขออะไรก็รู้สึกผิด
อืม เข้าใจเลยค่ะ
มันมีประโยคนึงในเอกสารที่สรุปความรู้สึกนี้ได้ดีมากครับ ที่ว่าเราไม่ได้ขอเกิดมา เราไม่ได้ส่งใบสมัครว่าอยากเป็นพยานรักของใคร
โห ประโยคนี้ฟังแล้วสะเทือนใจจริง ๆ นะคะ แล้วเอ่อในมุมของพ่อแม่ล่ะคะ เอกสารได้ให้เหตุผลหรือว่าอธิบายการตัดสินใจตรงนั้นไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เอกสารก็พยายามวิเคราะห์เหตุผลไว้อยู่หลายอย่างเหมือนกันครับ อย่างหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ความเชื่อที่ว่าแบบเออความรักจะนำทางไปได้เองอะไรแบบนั้น หรือแค่รักกันก็พอแล้ว เรื่องเงินทองเป็นเรื่องรอง เดี๋ยวค่อยหาเอาก็ได้
หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องความต้องการมีพยานรักจริง ๆ แบบว่าอยากมีคนเรียกว่าพ่อเรียกว่าแม่ โดยที่อาจจะยังไม่ได้มองภาพรวมค่าใช้จ่ายระยะยาวที่มันไม่ใช่แค่ปี สอง ปี แต่มันคือ สิบแปด ปีบวกบวกๆเลย ทั้งค่าเทอม ค่ารักษาพยาบาลอีก
ใช่เลยครับ ตรงนี้คือจุดปะทะกันเลย ระหว่างภาพฝันโรแมนติกของคำว่าพยานรัก กับความเป็นจริงของการเลี้ยงดูมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งต้องการปัจจัยพื้นฐาน การดูแลเอาใจใส่ที่มันมากกว่าแค่ความรักนะครับ ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นช่องว่างตรงนี้ชัดเจน
ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นสำคัญที่ในเอกสารเน้นย้ำมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องของการวางแผนก่อนที่จะมีลูกใช่ไหมคะ ดูเหมือนเนื้อหาจะบอกชัดเจนว่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความอยากมีเฉย
ชัดเจนมากครับ เอกสารนี่ระบุเลยว่าการมีลูกคือเรื่องใหญ่จริง ๆ ต้องคิดให้รอบด้านมากๆ ทั้งเรื่องเออการเงินพื้นฐานเลย มีเงินสำรองไหม งานการมั่นคงพอหรือยัง เรื่องสุขภาพประกันต่างๆ เตรียมไว้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เรื่องความพร้อมทางใจด้วยนะครับ การเสียสละ ความอดทน การต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อีกเยอะแยะ แล้วก็การวางแผนอนาคตให้ลูก ทั้งเรื่องการศึกษา หรือกรณีฉุกเฉินต่างๆ มีคำแนะนำหนึ่งที่อาจจะฟังดูตรงไปตรงมาหน่อยนะครับ แต่ก็สะท้อนความจริงจังของเรื่องนี้ได้ดีคือ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะเลี้ยงลูกยังไง ก็อาจจะยังไม่ควรมีประมาณนั้นครับ
อืม ก็คือต้องพร้อมจริง ๆ ก่อน แล้วสำหรับคนที่เอ่อเกิดมาแล้วหรือครอบครัวที่อยู่ในสถานการณ์นั้นไปแล้ว เห็นมีพูดถึงเรื่องวงจรด้วย
ใช่ครับ มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าวงจรที่ต้องหักล้าง คือภาพที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ประมาณว่าพอแม่ลำบาก แล้วก็มีลูก ลูกก็โตมาลำบาก แล้วพอถึงเวลามีลูก ก็อาจจะยังมีลูกตอนที่ยังลำบากอยู่ มันก็วนไปเรื่อยๆ แบบนี้
อ๋อค่ะ แล้ววิธีการหักล้างวงจรนี้ล่ะคะตามที่เอกสารเสนอไว้
หลักๆ เลยก็คือการกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ คือการวางแผนแล้วก็การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคนรุ่นต่อไปที่จะเป็นพ่อแม่ในอนาคต แต่สำหรับคนที่เกิดมาในสถานการณ์นั้นแล้วเนี่ยแนวทางที่เอกสารเสนอก็คือ หนึ่ง. การยอมรับความจริงก่อน แล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเอง อาจจะเรื่องเรียนหรือหาทักษะอาชีพ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้ตัวเองให้ได้ และที่สำคัญมากๆ คือ ตั้งใจว่าไม่ส่งต่อความลำบากนี้ไปยังรุ่นลูกของตัวเอง มันมีความมุ่งมั่นที่สะท้อนจากมุมของลูกในเอกสารนะครับ ที่บอกว่าเราจะหักล้างวงจรนี้ด้วยมือของเราเอง หรือเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีกว่านี้ให้ได้ อะไรทำนองนั้น
ฟังดูมีความหวังแล้วก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเจาะลึกเนื้อหาของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพความตึงเครียดเหมือนกันนะคะ ระหว่างมุมของความรักกับอีกมุมคือ การวางแผนแล้วก็ความพร้อม ซึ่งดูเหมือนว่าเนื้อหาไม่ได้ต้องการจะตำหนิหรือตัดสินใครนะคะ แต่เป็นการเน้นย้ำถึงความรับผิดชอบที่มันใหญ่หลวงจริง ๆ ที่มาพร้อมกับการสร้างชีวิตคนคนหนึ่งขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ และมีข้อคิดทิ้งท้ายจากในเอกสารที่ผมว่าน่าสนใจมาก ชวนให้เราคิดต่อได้ดีเลยครับ คือประโยคที่ว่า คนเราไม่ได้ขอเกิดมาเพื่อพิสูจน์ความรักของใคร แต่เกิดมาเพื่อได้มีคุณค่าจริง ๆ ประโยคนี้มันชวนให้เรามองไปไกลกว่าแค่เรื่องความรัก หรือการเป็นพยานรักนะครับ แต่คือการตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นมา และความรับผิดชอบที่เรามีต่อชีวิตนั้นอย่างเต็มเปี่ยมจริง ๆ ครับ